ป๊าดพี่น้อง หมากลูกแพรจ้า เบิ่งความดกเพิ่น งานี่กองชะ โอ้ย ดกโพดพะโล้ อันนี้เป็นของหลวงข้างทางเลยจ้ะ ป๊าดสะอ่อน ดกคักจ้ะ มาสิมาเก็บหมากแอปเปิลมาสั่น เห็นพ่อใหญ่หนึ่งเรากำลังเก็บหมากแอปเปิลอยู่ ถ้าข่อยไปเก็บตอนนี้เดี๋ยวเราสิว่าหมากแอปเปิลบ่ทันได้สุก พวกสูคือฟ้าวมาเก็บแต่เราสิว่า <laughs> ก็เลยพาแวะมาชมหมากลูกแพรจ้ะ อุ้ยแต่ละต้นแหม เบิ่ง เป็นเงาเป็นโงนอยู่จ้ะ โอ้ย ของฟรีข้างทางเด้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้แก่ แต่ว่าเอาไปดองก็สิพอได้อยู่ อุ้ย ความดกของเธอ เบิ่งแหน่จ้ะ มันบ่แม่นดกธรรมดาเดะนี่ งาจนสิกอง เบิ่งมีอีก มีอีก อุ้ย สวยงาม โอ้ย ต้นนี้นี่ บางปีกายปีก่อนข้อยยังมาปีนอยู่เลยจ้ะ ปีนี้คือสิปีนบ่ได้ ป๊าดโธ่ โอ้ย ดก สะอ่อน ความดก ดกจริงๆ ดกได้ใจ ปีกายเพิ่นบ่ค่อยดก ปีนี้เพิ่นก็เลยแบบรุ่นแน่นเอียดจ้ะ ป๊าด คือมาสูงแท้อีแม่ โอ้ย ข้อยสะอ่อน เบิ่ง ป๊าด โอ้ย หลายคักจ้ะ พู้นน่ะ ปานหมากตูมกา ดกคักอีหลี โอ้ มีแต่หมากลูกแพรอ้อยต่อยเด้อแถวนี้ ต้นนี้ก็ดกจ้ะ ต้นนี้ปีกายเพิ่นดก ปีนี้เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีหน่วย ไอ้ยะ แต่ว่าพันธุ์นี้บ่ค่อยแซ่บปานใดจ้ะ สิมีกระดูกแหน่แก่นๆ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นข้าวบาเล่เด้อจ้ะ เพิ่นบ่ทันได้เก็บเกี่ยว เพราะช่วงนี้ฝนตกหลาย เกี่ยวบ่ได้ เดี๋ยวสิขึ้นราก่อน พู้นน่ะ โอ้ย ป๊าด ผู้ใดสิมาซอยกินหมากลูกแพร ข้อยเห็นข้อยละสะออน โอ้ย เดี๋ยวบุญข้าวสากนี่ล่ะ เดี๋ยวเก็บไปแจกหมู่ อุ้ย ดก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  สะออนคักอีพ่ออีแม่ อยากมีอยู่บ้านอยากต้นเด้จั่งซี้ รุ่นแน่นเอียดแน่นเอียดน่ะ เบิ่งแหน่ กะโพดโพ อันนี้มันเป็นของหลวงเด้อจ้ะ บ่มีเจ้าของ ผู้ใดก็มาเก็บได้ เพราะว่าถ้าข้อยบ่มาเก็บมันก็สิหล่นเต็มขี้ดิน ข้อยก็เก็บไปซั้นล่ะ ข้อยก็บ่ค่อยกินปานใด